ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่ค่ะ หั่นชิ้นเล็กๆ เพราะว่าเขาจะได้สุกง่ายเนาะ เขาจะได้สุกง่าย แต่ไม่ใส่ผักมันก็จะไม่อร่อย ปกติคนกินผักเนาะ เราก็กิน เรามีโอกาสเราก็จะกิน พอกินได้เราก็กิน ทำใส่บรอกโคลีแล้วก็ใส่ไข่นะคะ จะผัดข้าวใส่ไข่ ใส่บรอกโคลี ไม่ใส่หมูใส่เนื้อค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่ใส่หมูใส่เนื้อค่ะ ใส่บรอกโคลีแค่นี้ก็ใส่ข้าว ตอนแรกป้าติ๊กก็จะผัดบรอกโคลีก่อนนะคะ ผัดให้เขาหอม เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ ข้าวผัดลงไป ทำง่ายๆค่ะ พอแล้วเนาะ แค่นี้ก็เยอะละ เหลืออีกหน่อยก็เอาไว้ผัดใส่อย่างอื่นก็ได้ เนาะ ทีนี้ป้าติ๊กก็จะหั่นหัวหอมพี่ๆเพื่อนๆ หั่นหัวหอม ใส่ถ้วยนี้แล้วก็ หั่นหัวหอมใส่ถ้วยนะคะ หัวหอม ก็จะได้ หัวหอมป้าติ๊กก็จะได้เอาใส่ไข่ ใส่ในไข่ ข้าวผัดไข่นะคะ นี่ ผัดบรอกโคลีแล้วก็เราจะใส่ไข่ลงไปผัด ให้เขาแห้ง พอบรอกโคลีสุกเราจะใส่ไข่ แล้วก็เอาใส่ไข่ แล้วก็จะเหมือนกับ ผัด ให้เขาไข่แห้งเสร็จแล้วป้าตรีก็จะได้ใส่ข้าว เพราะไม่งั้นน่ะ ข้าวเขาก็ จะเละ เพราะว่าเราไม่ได้ ทำ เตาแก๊สนะคะ เราทำเตาไฟฟ้ามันจะช้า เขาไม่แรงเท่าเตาแก๊สค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ใส่หัวหอม ใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ต้นหอมเยอะหน่อย เราก็จะได้กินทั้งต้นหอมทั้งบรอกโคลีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ เรามาทำอาหารกันค่ะ มาทำอาหารกัน หั่นต้นหอมนะคะ เราจะเอาใส่ในไข่ แล้วก็เราก็จะผัด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ มาหั่นหัวหอมกันค่ะ หั่นหัวหอม หั่นต้นหอม เราจะใส่ไข่ ปกติจะได้เอา มา ใส่ข้าวผัดนะคะ วันนี้เราจะทำ ข้าวผัดไข่ เราจะใส่ผักเยอะหน่อย เพราะครั้งที่แล้ว ใส่ผักน้อยแล้วก็ มันเหมือนกับ มันอยากใส่ผักอยากกินผักเนาะ ข้าวผัดไข่ ข้าวป้าตรีก็มีแล้วป้าตรีทำสำหรับ3ที่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ สำหรับ3ที่นะคะ นี่